สวัสดีครับ ผม Good NiNE Gamer และนี่คือเกม Resident Evil 5 Chapter 4-2 part ที่ 10 หรือเปล่า มั้ง จำ part ไม่ได้ว่า part เท่าไหร่บ้างอะไรยังไง โอเค ซ้ายขวาไม่มีของให้เก็บ โอเค ไม่มีอะไรให้เก็บ เราคงต้องหาอะไรมาใส่ ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน cutscene มันคืออะไรวะ แม่งมีเลเซอร์วะ เลเซอร์แบบ DIY เอ้ย โดนเลเซอร์ซะมึง เรียบร้อย
Impressive. They appear to be focusing sunlight into a laser-like beam.
น่าทึ่งมาก มันใช้แสงอาทิตย์ทำเลเซอร์เหมือนกับอะไรวะ คือผมเข้าใจนะ แต่เรียบเรียงไม่ถูกว่าจะแปลยังไง เก็บ หลบดีๆ อย่าโดน โอเค เฮ้ย โอเค มันมาละ ยิง คุกเข่า คุกเข่า นั่นแหละ หักคอ แกรก เรียบร้อย มา คุกเข่าลงและ หักคอ แกรก เรียบร้อย เฮ้ย ถีบ เชว่าต่อ เชว่าต่อไหม นั่นแหละ สวย ท่าเตะโคตรสวยเลย เหยียบซ้ำ ตายซ้ำ ท่าเตะเชว่าสวยจริงชอบ อ่ะ โอ้โห อยู่กันเป็นคณะเลยมึง เฮ้ย คุกเข่าลง จับหักคอ แกรก เรียบร้อย เฮ้ย ต่อย นี่ เดี๋ยว เฮ้ย โดนลูกหลง เฮ้ย ยิง หมัดฮุกเข้าให้ เอ้ย ไม่ใช่ อัปเปอร์คัต เฮ้ย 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 โดนจิ้ม โอ้โห เดี๋ยว ระเบิด เฮ้ย คุกเข่าลงและเอามาหักคอ แกรกเข้าให้ เฮ้ย เฮ้ย กระโดดมาซะเท่ใช่ไหมมึง นี่ เฮ้ย หัวแตก เฮ้ย ทางไหนวะ นู่นไง หัวแตก เฮ้ย คุกเข่า จับหักคอ แกรก เฮ้ย ยิงหัว ยิงหัว หัวแตก ตายซะ เฮ้อ เก็บ
You grab it.
เชว่าเอาไป ได้แล้ว เหรียญอันที่หนึ่ง เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะเก็บ กระสุนปืนสั้น กระสุนปืนสั้น มีสายเข้าเดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ มาต่อ เดี๋ยวรอก่อนรอ มันยิงเลเซอร์ไปแล้ว โอเคไปได้ หลบ เชว่าหลบดิเดี๋ยวก็โดนหรอก มาไปต่อ หลบ ไปต่อ โอเค โอเคกระสุนปืนสั้น กระสุนไรเฟิลเชว่าเก็บไปเลย อันนี้เห็นนะเว้ยอะไรแวบๆน่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แม่งมาจากทางไหนวะ ไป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 หาที่หลบเร็วๆหลบ
Come on!
Roger.
Come on!
Roger.
มาเชว่าเก็บ
Okay.
เลเซอร์มาแล้ว เรียบร้อยโดนกันเองซะ อุ้ย มา โดนซะเชว่าก็โดน โถเอ้ยเชว่า กระสุนปืนสั้น เก็บได้2นัด กระสุนปืนไรเฟิล
Roger.
มาเก็บ
Okay.
ไป2ตัว ไปเชว่า นั่นแหละ โอเคต้องคุ้มกันเชว่าใช่ไหมหรือไม่ต้อง เอ้ยอย่า เชว่าเอาตัวรอดได้อยู่ เฮ้ย โอเค ไปเร็วเชว่ารีบไปเก็บ โอเคได้ละสกายเอมเบม ต้องจัดการอีเทียนี่ เอาลูกซอง ยิง อัปเปอร์คัต ยิง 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 อัปเปอร์คัต ต่อนั่นแหละสวย
Help me!
เฮ้ย
I owe you one.
ต่อย
That's good!
เคกบาลแม่ง ยิงหัว เฮ้ย โอเคมันตายละ เฮ้ยแน่ๆมีโยกโดน เฮ้ยหัวแตก
Take it. Okay. Come on! Roger. You grab it. Okay.
เก็บซะ
I need ammo.
เอากระสุนมา
Take this.
ไปต่อ ระวังระวัง โอเคโอเคไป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 เร็วเร็วเร็ว เลี้ยวขวาลงข้างล่าง เลเซอร์อีกละ โอเค ลบ ลบลบลบ โอเค อ่ะอันนี้มีของ เก็บ ไปตรงไหนตรงนี้ เดี๋ยวอุ้ย โอเค ไปไปมีใจกัน กระสุน ได้กระสุนแมกนัมด้วย เดี๋ยวรอจังหวะก่อน โอเคไปได้ อ่ะหลบมุม อ้าวเชฟว่าโดน <laughs> โอ้โหเพิ่มเลือดคนเดียวเลย ไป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  มาละเสียง โอ้โหดุซะด้วยดุซะด้วย ไปเก็บ เก็บ เฮ้ยมาใส่หน้ากากนี่ หมัดฮุกนี่เชว่าต่อนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย เหยียบซ้ำตายซะ เฮ้ยยิงหัว ต่อย นี่เฮ้ย หัวมึงแตกแล้วมึงยังจะตีกูได้อีก เอาระเบิดแฟลชไป เฮ้ย บึ้มไปซะ กระสุนปืนลูกซอง เฮ้ยยิงหัว ยิง อ่ะได้เหรียญครบแล้ว
Come on!
กระสุนไรเฟิล
Come on! You grab it.
เชื่อว่าเก็บ มาละ ยิงหัว ยิงหัว ต่อยนี่อัปเปอร์คัต เฮ้ยมันทุบมันทุบ ยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงเข้าไป reload reload เร็วๆเดี๋ยวถอยถอยถอยตั้งหลักก่อน เอาระเบิดมา เฮ้ยเชฟว่าเดี๋ยวก็โดนหรอกอุ้ย ยิงหัวนั่นแหละต่อย ตายยัง ไม่ตายก็ซ้ำ เรียบร้อยครับ ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์ โอเค อ่ะขึ้นข้างบน เอาเหรียญไปใส่ ใส่ซะ ใส่ให้ครบ3เหรียญใส่เข้าไป ประตูเปิด อ่ะไปต่อครับ อะไรเอ่ยอ่ะเอาลงมา เก็บ ไป เข้าไป ที่ไหนวะเนี่ย ไปลงข้างล่าง เปิดประตู โอเค ในเวลาแก้ปริศนาครับ ได้เวลาไขปริศนา ต้องเล็งเลเซอร์ให้มันตรงกัน อ่ะประตูปิด
I see. There's a trick to getting out of here.
อ่ะโอเค
Tread carefully. Those beams are dangerously focused.
อ่ะ ทีนี้ก็ หมุนอันนี้ โอเค ไปทีนี้ก็กลับไป หมุนอันนี้ โอเคเรียบร้อย อ่ะ เชฟว่า
Looks like it worked. Are we finished?
ดูเหมือนจะได้ผลนะ แง่แหละ ตัวเธออยู่เฉยๆนี่ ไปต่อ
That pillar's in the way, but I think we can knock it over.
เดี๋ยวก่อนนะ โอเคต้องเล็งมาที่อันนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอคำนวณองศากัน โอเคอันนี้มาโดนตรงนี้ อ่ะโอเคหมุนอันนี้ หมุน โอเค ทีนี้มันก็จะโดนอันนี้ อ่ะทีนี้มาหมุนอันนี้ หมุน โอเค ทีนี้ก็ อ่ะโอเคถูกครับ คิดว่านะ ถีบเลย อ่ะน่าจะถูกแหละ ลองดู ทีบ เรียบร้อยโอเคเป๊ะครับเป๊ะเวอร์ <laughs> โอเคออกทางนี้ อย่าไปหายืนอย่าไปหาเดินใส่เลเซอร์นะ <laughs> โดน damage
Come on!
I can't right now.
มาสิเชว่าเสร็จแล้วเนี่ย มา
Another one down. What's next?
มาเร็วๆช้าเหลือเกิน อ่ะลง มาละ เราต้องยิงเลเซอร์ไป เฮ้ยแมงมุม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตาย ตายตาย ตายสิไม่รำคาญแมงมุมเว้ย เฮ้ยมันยังไม่ตาย เอ้ยยังไม่ตาย อะไรวะเนี่ยเหมือนจะติดกับดักมั้งนะ ต้องยิงเลเซอร์ใส่ อันนู้นโอเคแต่เดี๋ยวผมเปิดห้องสมบัติก่อน อ่ะโอเคหมุนอันนี้ หมุน แล้วก็ หมุนอันนี้ หมุน ถูกไหมวะ น่าจะถูกแหละ อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวก็รู้เอง อ่ะหมุน โอเคไม่ถูกครับ โอเคหมุนกลับก่อน อ่ะหมุนอันนี้ อ่ะหมุนอันนี้ โอเค โอเคเราต้องยิงเลเซอร์ใส่อันนู้น โอเคเราต้องหมุนอันนี้พอเสร็จปุ๊บกระทบอันนี้มาโดนอันนี้ แล้วก็โดนอันนี้ โอเคเข้าตรงนี้ อ่ะหมุน เป๊ะครับ ประตูเปิด ไป เก็บเอ้ยเดี๋ยวทางนี้สิ โอเค ห้องนี้ เก็บดวงทอง ห้องไหนอีก อ๋อ ห้องนู้น ไป โอเค อ่ะ ยิง ยิง โอ้ย เยอะครับ เอ้ย มีงูด้วย โอเค โดนงูฉก เฮ้ย ยิงงู ยิง เอ้ย ไอ้งูเวน งูบ้าอะไรยิงแล้วตบไข่ไก่ด้วย เอ้ย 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 <laughs> ดูดิ งูบ้าอะไรยิงแล้วตบไข่ไก่ ไข่ไก่หรือไข่งู ไม่รู้ เก็บซะ เก็บให้หมด เก็บ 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 ทีนี้ กินไข่ กินเข้าไป มา อีกฟองหนึ่ง มา กินอีกฟองหนึ่ง โอเค ทีนี้เราก็ต้องมาหมุน ให้มันไปโดนอันไหนวะ อ๋อ ห้องทางนู้น ถูกไหมวะ เดี๋ยวกันนะ ขอเล็งสวยๆก่อน มา ผ่านตรงนี้ออก โอเค ทีนี้เราก็จะดันอันนี้ โอเค ก็จะสะท้อนไปนู่น อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ อันนี้ โอเค ถูก <coughs> ถูกมั้งนะ <coughs> โอเคครับ เป๊ะเวอร์ ป้า ไปกันเถอะ เชฟว่าตามมา
All right, we got it!
ป้า เอาละ เราทำได้แล้ว กูเนี่ยทำคนเดียว มึงยืนเฉยๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มาเร็วๆ ลง มาโผล่ที่ไหน คาซีนครับ
What is this place?
ที่นี่มันอะไรเนี่ย มึงปลูกดอกไม้กันข้างล่างหรือไง
How can these survive underground?
อยู่ใต้ดินมันรอดได้ยังไงเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ
And these are no ordinary flowers.
นี่มันไม่ใช่ดอกไม้ อะไรวะ
Wait.
ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ คริสเห็นอะไร Umbrella โลโก้ Umbrella โลโก้ที่คุ้นเคย
Umbrella.
Umbrella เหรอ อะไรนะ
What was Umbrella doing here?
Umbrella มาทำอะไรที่ นี่เนี่ย
I don't know.
ฉันไม่รู้
But it doesn't look like anyone's been around for a while.
You can be sure they wanted to keep this place a secret.
แต่ดูเหมือนน่า จะมีคนอยู่ที่นี่สักพักนึงนะ
Some of this equipment's got the Tricell logo on it. Are they working together?
พวกเขาทำงานด้วยกันเหรอ ก็อาจเป็นได้ อ่ะ โอเค จบ chapter 4-2 ครับผม ก็ได้ rank S ครับ เจอกัน chapter ถัดไปครับสำหรับ chapter นี้ก็สวัสดีครับผม